นี่ครับ ปลากัดหม้อ ผสมแก้มแดง นี่จะเป็นตัวแล้วนะนี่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  อุ้ยอุ้ยพ่อเขาก็เหมือบ นี่ชัดเจน พ่ออยู่นู่น นี่ผมเพาะในกระมังนะนี่กระมังนี่ นี่ พ่อเก็บไข่อะ นี่ ว้าวสวยงาม